เมื่อเที่ยงคืนที่ผ่านมาตำรวจเมืองเพชรรับแจ้งมีคนถูกยิงเสียชีวิตและบาดเจ็บถูกส่งโรงพยาบาลพระจอมเกล้า ไปตรวจสอบบริเวณทางเข้าหมู่บ้านดอนยางโทนที่เมืองเพชรบุรี หน้างานบวชนาค พบผู้เสียชีวิต1รายอยู่ในรถกระบะวีโก้บริเวณที่พักเท้าพบปืน9 มม.ตกอยู่ด้วยกระสุนปืนเนี่ยหมดแล้วนะถูกยิงหมดแล้ว ผู้ตายในรถก็คือคุณสำเริงหลำทอง พบบาดแผลถูกยิงที่หน้าอก1นัด ขณะที่ที่เอวก็มีซองกระสุนปืนอยู่ ก็แปลว่าคนขับที่เสียชีวิตก็ใช้ปืนด้วยเพราะปืนตกอยู่ตรงที่วางเท้า บริเวณหน้ารถมีรอยถูกกระสุนปืน4นัด ส่วนผู้บาดเจ็บ2รายถูกส่งโรงพยาบาลก็คือนายสุรินทร์จันเจนจิตถูกยิงที่ชายโครง กับนายอาเพนมั่งสุขถูกยิงที่แขน สอบถามผู้เห็นเหตุการณ์ระบุว่า
ระบุว่าทั้งสองฝ่ายมางานบวชนาคค่ะหลังจากที่เลิกงานทั้งสองฝ่ายเนี่ยมีปากเสียงกันนะคะแล้วก็ก่อเหตุยิงกันจนกระทั่งได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิตค่ะ
เมื่อวานนี้ที่นำเสนอข่าวกรณีที่ชลบุรี มีวัยรุ่น